ดวงชะตาชาวราศีกันย์ประจำปี 2568 นี้นะครับ ท่านชาวราศีกันย์ทั้งหลายรวมถึงชาวลัคนาราศีกันย์ด้วยนะต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ ดีปีหนึ่งสำหรับชาวราศีกันย์นะครับแต่ชาวราศีกันย์อาจจะมองว่าเอ๊ะตลอดปีที่ผ่านมาในช่วงปี 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยมีอุปสรรคเยอะนะหรือบางครั้งการทำงานอาจจะไม่ได้ตามเป้านะครับผมขอแค่รอหน่อยนะครับขอให้พ้นในช่วงที่ตำแหน่งของดาวราหูทำการย้ายเข้านะครับประมาณเดือนพฤษภาคม 2568 นี้นะครับเกณฑ์การทำงานต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่งเสริมให้โชคลาภความสำเร็จเข้ามาสักทีเพราะอะไรเพราะราหูมาในคราวนี้ดึงเอาตำแหน่งโชคลาภกับตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องผู้อุปถัมภ์เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับมันส่งผลให้อะไรครับเรามีความโชคดีขึ้นจากการทำงานนะครับทำงานง่ายไม่ค่อยติดยิ่งงานที่เราทำนะครับได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาตินะครับหรือทำงานเกี่ยวกับบริษัทข้ามชาติหรือเป็นงานด้านมีเดียออนไลน์นะครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลต่างๆเขาถือว่าดีมากนะครับเพราะราหูมาในครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการได้ทำงานกับบุคคลภายนอกการได้ทำงานกับชาวต่างชาติการได้ทำงานลักษณะการออกสื่อมีความโดดเด่นนะครับการงานการค้าต่างๆอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะประกอบกับงานด้านบันเทิงต่างๆครับถือว่าไม่ทิศทางที่ดีหมดนะครับทีนี้มาดูกันว่าถ้าทำงานประจำล่ะทำงานราชการกินเงินเดือนบริษัทห้างร้านล่ะมีอุปสรรคอะไรไหมต้องบอกกันว่าปีนี้อุปสรรคมันน้อยลงนะครับปัญหาต่างๆน้อยลงปัญหาคลี่คลายขึ้นตำแหน่งบริวารดีขึ้นได้รับการแก้ไขแต่น่าหนักใจบ้างนะครับในส่วนที่การงานยังคงมีลักษณะการทำงานรับผิดชอบค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแต่ส่วนหนึ่งนะเขามีมุมมองที่ว่าในปีถัดไปมีโอกาสที่การงานจะมีความโดดเด่นเพราะตำแหน่งลาภะที่ว่าเนี่ยมันส่งเสริมด้านกรรมะหรือโชคลาภมีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนเลื่อนเงินเดือนได้รับออปชั่นเสริมหรือได้อะไรพิเศษใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับโดยนับเอาครึ่งปีหลังไปแล้วโดยประมาณนะครับการงานก็มีโอกาสได้รับความก้าวหน้าได้รับการส่งเสริมหรืออาจจะได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องความรักบ้างนะครับเขาถือว่าปีนี้ความรักเรื่อยๆนะไม่ได้อยู่ที่เกณฑ์ดีอะไรมากนะครับกลางๆนะครับแต่ระวังบ้างในเรื่องความขัดแย้งจากเรื่องเข้าใจผิดประกอบกับเกี่ยวกับเรื่องการงานการรับผิดชอบต่างๆค่อนข้างเยอะทำให้มีโอกาสที่ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันต้องรับผิดชอบภารกิจกันนะครับก็เลยกลายว่ามีเกณฑ์ห่างเหินกันจนถึงขั้นแยกย้ายกันได้เช่นกันนะครับปีนี้ชาวกันย์ ต้องใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องความรักหน่อยนะครับ ด้านสุขภาพครับชาวกันย์ต้องใส่ใจหน่อยนะออกกำลังกายบ้างนะครับทำบุญหรือลักษณะของการทำทานในการส่งเสริมด้านสุขภาพนะครับเช่นบริจาคเลือดบ้างไถ่ชีวิตสัตว์บ้างหรือว่าบริจาคเงินทองช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับชาวกันย์ในปี 2568 ครับผมถ้าท่านชอบเกี่ยวกับเรื่องดวงโชคชะตาสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาฝากกดไลค์กดติดตามอาจารย์เพิ่มด้วยนะครับขอบคุณครับ